สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 96 นะครับ คลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ มาใหม่ๆนะครับ หลายรายการนะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่องทางการติดต่อเช่นเดิมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ สนใจรายการไหนนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมนะครับ หลายรายการนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ รายการแรกเป็นพระปิดตาหลวงปู่รอดวัดโคนอนครับ เป็นไม้แกะเก่า ลงรักปิดทองเก่าสวยเดิมนะครับ ฐานสูงยอดนิยมนะครับ สุดยอดเกจิเก่าโบราณนะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอนครับ อาจารย์หลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นไม้แกะโบราณนะครับ ฐานสูง ลงรักเก่าสวยเดิมนะครับ ลงรักปิดทองเก่าเดิมๆครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับ รักและทองนะครับ เก่าและแห้งเดิมๆครับ เป็นไม้แกะนะครับ สวยเดิมสวยงามน่ารักครับ พระปิดตาไม้แกะเก่า อุดชันโรงนะครับ อุดผงเก่านะครับ หลวงปู่รอดวัดโคนอน กรุงเทพมหานครนะครับ สุดยอดหายากนะครับ สวยเดิมครับ อายุ100 กว่าปีนะครับ เป็นไม้แกะเก่า น้ำหนักเบาครับ หลวงปู่รอดยอดนิยมนะครับ ก้นอุดเก่าสวยงามครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุดนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหล่อลูกไข่นะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง 2478 ครับ มาใหม่เช่นกันนะครับ เหรียญหล่อประสบการณ์สูงครับ สุดยอดเกจิเก่ายุคโบราณนะครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง เหรียญหล่อรูปไข่เนื้อทองผสมเก่า ตัวหนังสือลึกคมชัดนะครับ 2478 ยอดนิยมครับ เหรียญหล่อรูปไข่หนาสวยนะครับ ประสบการณ์สูงครับ หลวงพ่อไปวัดกำแพง ซึ่งเป็นเกจิยุคเก่าอายุ100 กว่าปีเช่นกันนะครับ ของเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 96 ครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ เก่ามากๆนะครับ ประสบการณ์สูงครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดครับ เหรียญหล่อโบราณครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ รอยตะไบเก่านะครับ เหรียญหล่อ 2478 ครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งเดิมๆนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง หลวงพ่อไปครับ วัดกำแพง พระเก่าๆโบราณบ้านๆนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็นสมเด็จปางซ่อนหานะครับ พิมพ์ไพ่ตองนะครับ โบราณนะครับ กุวังหน้านะครับ เป็นพระสมเด็จฐานสูงพิมพ์แซยิด เก่าและสวยสมบูรณ์นะครับ ด้านบนเป็นพิมพ์ปกโพนะครับ เนื้อเก่าแห้งเดิมครับเลี่ยมพร้อมใช้ครับ พระสมเด็จเก่าสวยมาใหม่ๆนะครับ เป็นรุ่นแซยิดนะครับ พิมพ์ไพ่ตองครับ พระสมเด็จวังหน้า พิมพ์ปกโพเก่า สนใจติดต่อเข้ามานะครับ มาใหม่ๆนะครับ ของเพิ่งเข้านะครับ ล่าสุดครับ สวยและสมบูรณ์มากๆนะครับ เรียนเชิญทุกท่านครับ พระสมเด็จ รุ่นแซยิดนะครับ พิมพ์ไพ่ตอง สวยและสมบูรณ์เดิมๆนะครับ หายากสุดๆนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับ หายากมากครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ ของเก่าๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พิมพ์นิยมนะครับ สวยเดิมนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าโบราณไว้น่าใช้นะครับ สภาพใช้มานะครับ รูปหล่อยอดนิยมครับ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงิน เนื้อโลหะนะครับ เก่าแห้งเดิมๆนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยม เก่าสวยคมชัดนะครับ เสน่ห์เมตตาสุดยอดนะครับ แล้วก็คงกระพันนะครับ มหาอุดครับ หลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมเนื้อเก่าๆแห้งๆครับ มีคราบเบ้านะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับ รูปหล่อโบราณครับ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงิน มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุดครับ สวยเดิมนะครับ งดงามมากๆครับ พร้อมใช้นะครับนำไปขึ้นคอได้ทันทีครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมสวยๆคมๆครับ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ แก่ทองนะครับ องค์นี้นะครับ พระลงกุเก่าโบราณครับ รูปหล่อพิมพ์ขี้ตาครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตร แก่ทองนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อสุกปังนะครับ ดุจทองคำเลยนะครับ เก่ามาก มีคราบกุเต็มทั้งองค์นะครับ รูปหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยเก่าและสมบูรณ์นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ 0620176742 ติดต่อเข้ามานะครับ พิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานครับ เก่าและหายากสุดๆนะครับ นานๆมาทีนะครับ เนื้อแก่ทองโบราณครับ สุดยอดหายากนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ต่อไปก็เป็นพระผงของขวัญนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญครับ สวยลึกคมชัดนะครับ พระวัดปากน้ำรุ่นแรกไม่เคลือบนะครับ เป็นพระเนื้อผงเก่ายอดนิยมครับ ไม่เคลือบ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงนะครับ พระวัดปากน้ำรุ่นแรก ไม่เคลือบเชลแล็กนะครับ สวยและเก่าเดิมๆครับ มาใหม่ๆนะครับ หลังยันต์ลึกคมชัด พระผงของขวัญยอดนิยมนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญครับ รุ่นแรกนะครับ ไม่เคลือบนะครับ ต่อกันด้วยสุดยอดพระปิดตาเก่าโบราณอายุ 100 กว่าปีครับ เกจิยอดนิยมของประเทศไทยนะครับ หลวงปู่ไข่นะครับ วัดบพิตรพิมุข หรือวัดเชิงเลนนะครับ เก่าและโบราณครับ มียันต์หลังนะครับ พระเนื้อผงคลุกรักครับ พระปิดตาเก่า สวยงามนะครับ รักเก่าๆแห้งๆหนาๆนะครับ หลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุขครับ ให้ชมกันชัดนะครับ รักและทองนะครับ หนาสวยเก่า และแห้งธรรมชาตินะครับ เห็นเนื้อในนะครับ หลังยันต์นะครับ งดงามมากๆครับ พระปิดตายุคโบราณครับ อายุ 100 กว่าปีนะครับ หลวงปู่ไข่ยอดนิยมครับ เสน่ห์เมตตาสุดยอดนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่รุ่นเก่านะครับ สวยมากนะครับ หลวงปู่ไข่ ต่อไปก็เป็นตะกรุดเก่านะครับ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ ดอกนี้ยาว 5 นิ้วนะครับ ถักเชือกลงรักเก่า เป็นตะกั่วโบราณทุบนะครับ ลงยันต์อักขระ ตะกรุดเก่ายอดนิยมครับ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท ถักเชือกเก่าโบราณนะครับ รักเก่าๆแห้งๆ มาใหม่ๆนะครับ ตะกรุดยอดนิยมนะครับ เป็นตะกั่วม้วนนะครับ ถักเชือกลงรักน้ำเกลี้ยงเก่า ยังสวยเดิมนะครับ สุดยอดในด้านเมตตาแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับ หลวงปู่ศุขยอดนิยมครับ ตะกรุดยาวประมาณ 5 นิ้วนะครับ ตะกรุดยาวประมาณ 5 นิ้ว เก่าและสวยเดิมๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 96 ครับ สวยและสมบูรณ์สุดๆครับ มาใหม่ๆนะครับ พระเก่าๆสวยๆนะครับ หลายรายการนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ 062-0176742 ครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหายากของวงการนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงเสมานะครับ รูปทรงเสมา เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนพ่อท่านลีวัดอโศการามครับหรืออาจารย์ลีนะครับ สุดยอดเกจิเก่าแห่งเมืองปากน้ำครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อลี วัดอโศการาม เหรียญนี้สร้างมาปี 03 นะครับ ปี 2503 พ.ศ. ตรงนี้นะครับ เก่ามากๆนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ ประสบการณ์สูง สวยคมชัดนะครับ มาใหม่ๆเลยนะครับ หลวงพ่อลีวัดอโศการามปี 2503 ครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ นานๆเจอทีนะครับ เนื้อทองแดงเก่าแห้งเดิมๆครับ เหรียญหล่อ ยอดนิยมนะครับ พิมพ์เจ้าสัว หูมีหูในตัวนะครับ หูเชื่อมนะครับ เหรียญหล่อพิมพ์เจ้าสัวหูเชื่อมนะครับ หูเชื่อมเก่า หลวงปู่บุญนะครับ พิมพ์เจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐมครับ เนื้อโลหะนะครับ เก่าแห้งเดิมๆนะครับ ออกสำริดแล้วนะครับ เก่ามากอายุเป็นร้อยปีขึ้นนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวยอดนิยมครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม สวยเก่าและแห้งคมชัดนะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ ด้านหลังก็มีรอยตะไบแต่งนะครับ เป็นลายกาบหมากยอดนิยมนะครับ เหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม พระเก่าๆบ้านๆยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายครับ องค์พระน่าจะเปียกทองเก่าทั้งองค์นะครับ หลวงพ่อพระใส สวยสมบูรณ์สุดๆครับ ตอกชื่อใต้ฐานนะครับ หลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคายครับ มีชื่อนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ หลวงพ่อใสครับ ตัวหนังสือเป็นตัวตอกนะครับ สวยคมนะครับ หลวงพ่อพระใสจังหวัดหนองคาย พลอยแดงนะครับ ฝังพลอยแดงเก่า สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หลวงพ่อพระใสยอดนิยมนะครับ เป็นเนื้อเปียกทองเก่าโบราณครับ พิมพ์สวยเนื้อสวยเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ รูปหล่อน่าจะยุคแรกๆครับ หลวงพ่อพระใส จังหวัดหนองคาย ช่วงท้ายรายการนะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ ปิดท้ายรายการนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียมังกรคู่ครับ วัดบ้านด่าน หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เนื้อเงิน สุดยอดหายากนะครับ เนื้อเงินเก่า สุดยอดหายากครับ เหรียญหลวงพ่อเอียมังกรคู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าเหรียญมังกรคู่ มีโค้ดนะครับ โค้ดเป็นตัวต่อเก่า เนื้อเงินครับ สุดยอดหายากนะครับ เหรียญมังกรคู่ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรีครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ ประสบการณ์สูง สวยเก่าคมชัดครับ หายากสุดๆนะครับ นานๆมาทีนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยเหรียญนี้เลยนะครับ สนใจอย่าช้าอย่าพลาดนะครับ กดติดตามกันแล้วก็ชมภาพเพิ่มเติมได้ทางไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่ 96 ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม